สวัสดีครับสบายขับขี่กับอีซูซุตอนนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องการแรปฟิล์ม พี วี ซี เพื่อทำสีสันและทำลวดลายให้สวยงามครับ การแรปฟิล์มไม่ว่าจะทั้งคัน บางส่วนหรือตัดแต่งเป็นลวดลาย ที่บางคนเรียกว่าติดสติกเกอร์นั้น สิ่งที่ควรทราบสำหรับการบำรุงรักษาก็คือ สามารถล้างทำความสะอาดได้ ใช้แชมพูได้แบบรถทั่วๆไป แต่ไม่ควรนำเข้าเครื่องล้างรถอัตโนมัติที่ใช้แปรงขัดล้าง เพราะอาจขูดขีดทำให้เสียหายได้ หากติดเป็นลวดลายบางส่วนก็อาจจะหลุดลอกได้ นอกจากนี้สิ่งที่ควรทราบในการตกแต่งเปลี่ยนแปลงสีรถ ไม่ว่าจะเป็นการทำสีจริงที่ไม่ใช่สีเดิม การแรปด้วยฟิล์มสี หรือการแปะติดเป็นลวดลายต่างๆนั้น หากพื้นที่ของสีที่เปลี่ยนแปลงไป มีสัดส่วนเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสาม จะต้องไปจดแจ้งต่อกรมการขนส่งทางบกภายใน เจ็ด วัน มิฉะนั้นจะมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท สวัสดีครับ